สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ สมบัติอันล้ำค่าที่พระเจ้าได้ให้กับมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ พระเยซูคริสต์ได้กระทำให้สำเร็จแล้ว คำว่าสำเร็จแล้วที่พระเยซูตรัสบนไม้กางเขน มีความหมายที่ลึกซึ้งและสำคัญมากสำหรับมวลมนุษย์ทุกๆคน ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สามสิบ ได้บอกว่า เมื่อพระเยซูรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้ว พระองค์กล่าวว่า เสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ก้มศีรษะลง สิ้นชีวิต พระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้ว เพื่อประกาศว่าพระองค์ได้ทำภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้สำเร็จลุล่วงแล้ว นั่นคือการไถ่บาปของมวลมนุษย์ทั้งหลาย ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ สิบสี่ กล่าวว่า เพราะโดยการถวายเพียงครั้งเดียว พระองค์ได้ทรงทำให้ผู้ที่ถูกทำให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ตลอดไป ซึ่งหมายความว่าการเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขน เป็นการเสียสละที่สมบูรณ์และเพียงพอสำหรับการให้อภัยบาปของเรามวลมนุษย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบาปในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ไม่ว่าจะเป็นบาปในวิญญาณที่เป็นคนบาป หรือบาปที่ประพฤติปฏิบัติก็ตาม นอกจากนี้ในพระธรรมโรมบทที่ สี่ ข้อที่ แปด กล่าวว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ถือโทษบาปของเขาอีกต่อไป ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ สิบเจ็ด ได้บอกว่า บาปและการอธรรมของพวกเขา เราจะไม่จดจำอีกต่อไป ซึ่งยืนยันว่าพระเจ้าจะไม่จดจำบาปของเราอีกต่อไป เพราะพระเยซูได้ชำระบาปของเราแล้ว ดังนั้นคำว่าสำเร็จแล้วจึงเป็นการประกาศถึงความสำเร็จของพระเยซูในการทำให้เราสมบูรณ์และบริสุทธิ์ต่อพระเจ้า และเราสามารถมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกับพระเจ้าได้ตลอดไป แต่ความสำเร็จเหล่านี้ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับมวลมนุษย์เรียบร้อยแล้ว จะเกิดเป็นผลขึ้นในชีวิตของคนคนนั้นที่เปิดใจเชื่อในข่าวดีนี้ และเข้ามาใช้สิทธิของเขาในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น พระเจ้าอวยพรครับ